มาข้างในเราเจออะไรอ่ะตัวใหญ่มากเลยอ่ะทุกคนดู อันนี้น่าจะเหมาะกับการมาถ่ายรูปนะทุกคนดูเขาปั้นได้ตัวใหญ่มากเลยดูตาเขาโดเรมอนเหรอทำไมหุ่นดีจังอ่ะพาดูคือเครื่องบินของจริงเลยนะ เครื่องบินปลดประจำการใหญ่มาก แล้วก็คือมีให้สไลเดอร์แล้วมีปีกคนเป็นลานปั่นจักรยานของเด็กๆนะ
นี่นะทุกแบบเนี้ยทุกคน
แล้วก็จักรยานขาไถอะไรอย่างเงี้ยเราก็สามารถเอามาปั่นได้นะตุ่นตุ๊กตาของน่ารักน่ารักของผู้หญิงสวยๆงามๆเครื่องประดับนะคะ
ตุ๊กตาเด็ก
ก็สามารถมาเลือกซื้อกันได้
อันนี้มี
ตอร์ปิโดด้วยนะน้องตะวัน ดูสิในตลาดอุ้ยได้เห็นตอร์ปิโดไหมลูก ดูสิมีตอร์ปิโดทุกคนอันนี้บรรยากาศภายในข้างในนะคะ
ด้วย
ก็คือ ร้านคือเย็นมากน้องดาบอกว่าเห็นคิงคองข้างในเห็นหัวกะโหลกอะทุกคน
ข้างในนะ
หัวกะโหลกใหญ่มากอุ้ยขนลุกเลยอะดูสิน้องตะวัน สวัสดีทุกคนวันนี้เรามาอยู่กันที่ช่างชุ่ยนะคะ เห็นน้องหมา ตัวใหญ่มาก เราก็ไม่รู้นะคะว่าข้างในเป็นอะไร แต่เราเห็นน้องหมาตัวใหญ่มาก เราก็เลยอยากพาเข้าไปเดี๋ยวเราไปดูว่าเป็นยังไงกัน
เฮ้ย
คือเป็นทางเข้าด้านหน้านะทุกคนป้ายใหญ่มาก เดี๋ยวเราเดินเข้าไปดูว่าข้างในอ่ะมันมีอะไรกันบ้าง ก็เหมือนเป็นแบบ ร้านขายของนะที่เราเห็นนะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูว่าเขาขายอะไร อุ้ยร้านแรกก็เป็นร้านขายเสื้อผ้านะทุกคนร้านขายเสื้อผ้า แล้วก็จะมีแบบ ซุ้มๆเนาะเป็นอันนี้อะไรอ่ะ เหมือนจะน่ากินเลยชัวล่านะทุกคน แล้วข้างในก็ เป็นเนี่ยเป็นร้านอะเป็นร้านอาหารอุ้ยแล้วก็มีเสื้อผ้าด้วยนะ ยามเย็นๆ อันนี้เรามาก็ประมาณ5 โมงเย็นนะทุกคนก็เดี๋ยวเราเดินไปข้างในอีกว่ามีอะไรนี้ มีร้านขายขนมด้วยเราเจออะไรอ่ะตัวใหญ่มากเลยอ่ะทุกคนดู
ข้างในด้วย
อันนี้น่าจะเหมาะกับการมาถ่ายรูปนะทุกคนดูเขาปั้นได้ตัวใหญ่มากเลยดูตาเขา โดเรมอนเหรอทำไมหุ่นดีจังอ่ะเนี่ยแล้วก็จะมีตรงนี้ก็จะเป็นอุ้ยมีสไลเดอร์อุ้ยทุกคนข้างบนหัวแม่มิมคือเครื่องบินนะ เครื่องบินเดี๋ยวจะพาดูเครื่องบินคือสไลเดอร์ลงมาจากเครื่องบินได้ด้วยเหรอ ว้าว เดี๋ยวต้องไปดูว่ามันทำยังไงนะคือเครื่องบินของจริงเลยนะ
จะพาดู
เครื่องบินปลดประจำการใหญ่มาก แล้วก็คือมีให้สไลเดอร์แล้วมีปีกแบบเนี้ยทุกคนแต่ว่าเขาไม่ได้ให้สไลเดอร์นะเขาเอามาประดับตกแต่ง แต่ทุกคนดูดิหูใหญ่มาก อันนี้คือใต้ปีกเครื่องบินนะทุกคนแล้วบริเวณใต้ปีกก็จะมีขายของทุกคนมีขายของคือบริเวณหัวของเครื่องบินนะคะลำใหญ่มหึมามากดูทุกคนดูนี่แล้วก็คือข้างใต้เครื่องบินก็มีคนขายของแบบนี้ค่ะยามเย็นๆก็มาเดินเล่นได้นะคะ แต่ปีกใหญ่มากเลยอะทุกคนแบบหู ล้อก็ใหญ่นะเราได้เห็นใกล้ๆแบบนี้เลยคนเป็นลานปั่นจักรยานของเด็กๆนะแล้วก็จักรยานขาไถอะไรอย่างเงี้ยเราก็สามารถเอามาปั่นได้นะเด็กๆเขาก็จะมาปั่นกันเขาก็จะมีอะไรนะกรวยตั้งไว้ให้นะคะแล้วก็บรรยากาศก็คือตกแต่งสวยงามมีไฟนะทุกคนพ่อแม่ผู้ปกครองก็พาลูกๆอ่ะขาปั่นเนี่ยมาปั่นกันนะคะวัยรุ่นฟันน้ำนมก็เพียบเลยทุกคนเนี่ยแล้วก็จะมีไฟประดับตามต้นไม้นะคะเนี่ยก็เล่นกันก็เป็นที่ผ่อนคลายนะใครแบบบ้านอยู่แถวนี้ก็คงจะดีนะทุกคนก็คือเหมือนกับเราก็พาลูกมาเล่นจักรยานด้วยแล้วก็มาหาอะไรกินด้วยนะคะต้นไม้สวยมากทุกคนโอ้นี่ดูนักปั่นนักปั่นนักปั่นฟันน้ำนมทุกคนไปแล้วไปแล้วไปแล้วโอ้โหนู่นแล้วก็อันนี้คือต้นไม้สวยมากอันนี้ก็มีอะไรอ่ะช้าง
นี่นะทุกค่ะ
อะไรช่างชุ่ยแกลเลอรี่อ๋อมันน่าจะปิดแล้วอ่ะทุกคนข้างในน่าจะมีแกลเลอรี่พอดีเรามาค่ำแล้วนะทุกคนเรามาถึงก็ 5-6 โมงเย็นแล้วอ่ะแต่บรรยากาศคือจะให้ดูสิค่ะทุกคนสวยมากเลยอ่ะแบบว่ามีแบบข้างๆก็เพ้นท์เป็นรูปแบบนี้นะคะก็สวยไปอีกตลาดข้างหน้าเครื่องบินก็จะมีแบบของ
บริเวณ
gift shop อะไรอย่างเงี้ยตุ๊กตาของน่ารักน่ารักของผู้หญิงสวยๆงามๆเครื่องประดับนะคะก็สามารถมาเลือกซื้อกันได้เสื้อผ้าที่เขาก็เอามาแขวนขายหุ้ยอันนี้มีตอร์ปิโดด้วยนะน้องตะวันดูสิในตลาดอุ้ยน่าเห็นตอร์ปิโดไหมลูกดูสิมีตอร์ปิโดด้วยทำไมมีตอร์ปิโดอ๋อก็มากับเครื่องบินไงใช่ไหมคะอาดานั่งเลยนะ
เป็นร้าน
ดานั่ง <laughs> น้องอันดาก็ได้มานั่งตอร์ปิโดเรียบร้อยเฮ้ยแล้วก็ทุกคนนี่อันนี้คือล้อของเครื่องบินใช่ไหมคะเนี่ยล้อของเครื่องบินไหมอ๋อใบพัดของเครื่องบินตัวเครื่องของเครื่องบินนะทุกคนเขาก็เอามาตั้งประดับไว้โอ้นี่ไงกังหันเอาไว้หมุนติ้วๆแล้วข้างในก็มีอะไร มีม้าหมุนน้อยมีม้าหมุนน้อยที่หมุนไม่ได้นะคะไหนลองดูพังแล้วเขาเอามาตั้งไว้แต่ดาก็อยากเล่นนี่เสมือนว่าตัวเองอะได้ขึ้น
มันปั่นไม่ได้มันไม่นิ่มมันไม่หมุน
<laughs> เอามันปั่นไม่ได้ดาบอกน่าสงสารจังเลยอะ สวนข้างในนี่แหละเราเห็นอะไรน่ะตัวแดงๆอะน้องตะวันเฮ้ยเหมือนมีทีเร็กเลยอะใช่ไหมทีเร็กแม่ว่าทีเร็กว้าวมีทีเล็กแลบลิ้นอยู่เห็นไหมนี่ตาแดงอยู่นี่อู้ร้านนี้เขาก็ไม่เปิดนะทุกคนไม่ค่อยมีร้านเปิดเรามาเย็นๆเฮ้ยเราเห็นผีด้วยนะทุกคนดูผีนางยืนอยู่หน้าร้านตรงเนี้ยนะเขาเปิดไม่ครบทุกร้านนะอาจจะเป็นเพราะวันนี้เป็นวันจันทร์ด้วยทุกคนและนี้ร้านอะไรอ่ะพ่อ ข้างหน้าเราเป็นร้านอะไรอ่ะ เฮ้ยมันจะเหมือนเป็นสังกะสีอะเนาะเขาเขียนว่าอะไรคะ อะไรอ่ะป้ายมันติดไม่ครบเนี่ยเป็นร้านอาหารว่าเป็นร้านขายของ อ่านว่าอะไรน้องตะวัน อาหนกป้าสง <laughs> อาเนกป้าส่งนะคะเนี่ยแล้วก็สิ่งก่อสร้างข้างในก็จะเป็นแบบเนี้ยเหมือนแบบสังกะทรงสังกะสีแล้วก็มีที่ให้เดินชิลๆสำหรับคนชอบถ่ายรูปก็น่าจะฟินนะอย่างเช่นตรงกระจกอย่างเนี้ยมุมกระจกตัวนี้ก็ถ่ายรูปแบบสวยๆอ่ะน้องตะวันไปยืนถ่ายรูปแล้ว ว้าวว้าวแบบนี้เลยเห็นตัวเองหล่อๆแบบนี้แบบนี้ค่ะใครชอบแบบมุมถ่ายรูปเก๋ๆก็มาได้ทุกคนอันนี้บรรยากาศภายในข้างในนะคะก็คือ ร้านคือเย็นมากน้องดาบอกว่าเห็นคิงคองข้างในนะอุ้ยแอร์เย็นมากเลยค่ะข้างในนู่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 นน้องดาบอกข้างในมีคิงคองด้วยโอ้สำหรับใครที่จะมาหาของ แบบกระจุกกระจิกอย่างเงี้ยก็โอเคนะคะทุกคนข้างในเย็นสบายนู่นแล้วก็มีคิงคองยืนต้อนรับอยู่ข้างในตัวใหญ่มากที่นี่จะเป็นแบบพวกตัวใหญ่ๆเนาะหมาตัวใหญ่คิงคองตัวใหญ่ไดโนเสาร์ตัวใหญ่อะไรเงี้ยหู อุ้ยน้องอันดาน้องอันดาดูคิงคองเขาเขียนป้ายว่าอะไรอ่ะพ่อดูน้องอันดาตกใจน้องอันดาตกใจเขาเขียนว่าอะไรอะคะ คิงคองยักษ์อุ้ยน้องตะวัน ไหนเขาบอกว่าไงคะลูก คิงคอง อ๋อมิสเตอร์บุญคอง เขาชื่อมิสเตอร์บุญคองนะคะเขาตัวใหญ่มากมายเลยอะทุกคนเขาอยู่ในร้านติดแอร์เย็นฉ่ำอีกมุมหนึ่งนะคะของภายในช่างชุ่ยนะนี่มีตุกชื่อช่างเชื่อมแล้วเขาก็จะมีร้านขายของกินอุ้ยข้างในเห็นหัวกะโหลกอะทุกคนหัวกะโหลกใหญ่มากอุ้ยขนลุกเลยอะดูสิน้องตะวันน้องอันดาเห็นไหมดูทุกคนหัวกะโหลกใหญ่มากบอกเลยคือแบบตาแดงด้วยเห็นฟันไหมคะทุกคนเนี่ยอันนี้คือสามารถมาถ่ายรูปได้นะทุกคนดูนอกจากหัวกะโหลกที่น่ากลัวแล้วยังมีแบบตัวอะไรดีดกีตาร์น่ารักเนี่ยแม่มิมเรียกไม่เป็นไม่รู้เหมือนกันว่าเขาเรียกว่าตัวอะไรแต่เขายืนดีดกีตาร์น่ารักอยู่เฮ้ยแล้วเขาก็มีเพื่อนอยู่ตัวนี้ด้วยนะหนึ่งตัวน่ารักจังเลยอ่ะโอ้แต่พอข้างๆความน่ารักก็มาเจอความน่ากลัวแบบนี้นะทุกคนว้าวน่ากลัวมากตาโบ
เป็นบรรยากาศ
มีน้องแรดอยู่ตรงนี้นะแบบมันเหมาะกับการถ่ายรูปมากเลยนะคะทุกคนแบบมีมุมนู้นมุมนี้อ่ะแล้วก็คือเหมาะกับการมาตอนเย็นๆเมื่อกี้ไปถามเขามาแล้วทุกคนเขาบอกว่าตลาดเนี้ยนะจะเปิดวันอังคารถึงวันอาทิตย์แต่วันนี้มันเป็นวันจันทร์คนก็เลยมีน้อยทุกคนดูตรงนี้เป็นกระจกสะท้อนเห็นแม่มิ้มไหมแม่มิ้มถ่ายไปด้วยแล้วแม่มิ้มก็สะท้อนตัวเองมุมนี้เป็นมุมที่แบบสาวๆน่าจะชอบนะคะสวนสะท้อนอ้าวแล้วก็มาอุ้ยดูเนี่ยอุ้ยมีแรดอีกแล้วอ่ะ แรดคุมผ้าไว้แบบแรดแบบแรดจะฉีกหรือเปล่าทำไมแบบเขาพันตัวแรดเยอะจังนะแล้วทุกคนดูนี่มีแคมป์อะไรอย่างงี้ด้วย คือแบบอ้าวทำไมเป็นอย่างนี้อ่ะดูสิมีตัวอะไรถูกพันไว้ตัวนี้มันคืออะไรอ่ะแขนขาดอยู่ตรงนี้ทุกคนอุ้ยทำไมแขนหลุดออกมาแล้วที่นี่คืออะไรอ่ะคะเราก็ไม่รู้เหมือนกันนะเขาบอกว่าเสรีภาพอ๋อ ทุกคนเราต้องมีเสรีภาพเราต้องไม่ถูกใครมัดไว้แบบนี้นั่นเอง อันนี้คือที่เห็นข้างหน้าคือห้องน้ำนะดูน่ากลัวเหมือนกันนะทุกคนแต่แบบเฮ้ยเรามองเข้าไปแล้วแบบอ๋อ สวยเป็นที่ล้างมือตอนแรกตกใจเขาเพ้นภาพได้น่ากลัวมากเลยทุกคน อันร้านนี้สวยอะเป็นแบบเหมือนภาษาจีนหรืออะไรสักอย่างหนึ่งอะแล้วก็แบบว่าข้างในน่าจะเป็นร้านอาหารนะทุกคนชื่อร้านขาหมูแม่กิมเฮงอุ้ยน่ากินเหมือนกันนู่นเขาโฆษณาอุ้ยตกใจเลยใครมานั่งอยู่ตรงนี้เนี่ยสองคนเนี่ยนั่งกับใครเนี่ยนิ่งเลยอะโอ้โหคุยกับใครเนี่ยอุ้ยน้องตะวันอันดากำลังคุยกับใครพี่เขานั่งนิ่งมากเลยนะคะที่ในช่างชุ่ยเนี่ยเหมาะกับการมาถ่ายอะไร ถ่ายรูปนะคะเหมาะกับการมาถ่ายรูปเหมาะกับการมาทานอาหารและที่สำคัญเขาจะมากันวันอังคารถึงวันอาทิตย์นะคะมาเย็นๆแม่มิ้มว่าดีมากๆเลยนะคะก็ดีแหละนะคะมาผ่อนคลายนะใครผ่านบาร์ผ่านไปทางนี้ก็มาได้สำหรับวันนี้เราเป็นยังไงคะ
คลิป ลาไปก่อน
ลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่
คลิปหน้า
แล้วฝากอะไรคะ
กดไลค์กดติดตามให้น้องตะวันด้วยนะคะ
ครับบ๊ายบายครับขอบคุณครับ